พว. Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป.1 สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม สาระประวัติศาสตร์
วิธีการสืบค้นประวัติความเป็นมาของตนเอง นักเรียนสามารถสืบค้นประวัติความเป็นมาของตนเองและครอบครัว ได้โดยการสอบถามข้อมูลจากบุคคลที่เกี่ยวข้อง เช่น พ่อแม่ ปู่ย่า ตายาย ญาติผู้ใหญ่ นอกจากนี้ นักเรียนยังสามารถสืบค้นข้อมูลของตนเองและครอบครัว ได้จากสูติบัตร สำเนาทะเบียนบ้าน และภาพถ่ายต่างๆ เมื่อได้ข้อมูลแล้ว จึงนำข้อมูลทั้งหมดมาตรวจสอบ และเรียบเรียงตามลำดับเวลา